อันนี้ผมจะสาธิตการใช้ระบบเสียง โอ พี ที นะครับ ฟิล์ม ญี่ปุ่นการ์ตูนจะเป็นส่วนมากจะเป็นระบบเสียง โอ พี ที ครับ มันจะไม่มีแถบแม่เหล็ก แต่ว่ามันจะเป็นแถบ Optical Sound เหมือนฟิล์ม สิบหก มม ครับ เราจะโหลดฟิล์ม โหลดฟิล์มอะไรเหมือนกันหมดนะครับ อ่า พอฟิล์มเข้าไปที่เครื่องปุ๊บเนี่ย อันเนี้ยเราต้องเปลี่ยนเป็น Optical ระบบเสียง Optical เนี่ย อ่า
ご飯の用意ができたから手を洗ってらっしゃい。
อันนี้เป็นระบบเสียง Optical นะครับ การ์ตูนญี่ปุ่นครับ ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ
じゃあ手を。